สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ งานซ่อม Grid Tie อินเวอร์เตอร์ รุ่น หกร้อย วัตต์ ตัวสีเงิน ตัวนี้ส่งมาจากจังหวัดสระบุรี ลูกค้าแจ้งว่ามีอาการ error ไม่ run ลูกค้าแกะดูตัวเครื่องข้างในฟิวส์ขาดนะครับ ก็สาเหตุน่าจะมาจาก MOSFET ช็อตนะฮะ แล้วก็ฟิวส์ขาด เดี๋ยวมาแกะตรวจเช็คดูครับตัวเครื่องก็มี MOSFET ในตำแหน่งนี้ช็อตนะ ถอดออกไปแล้วแล้วก็ฟิวส์นะครับ ฟิวส์ขาด ตัวเครื่องน่าจะเคยผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับ เพราะว่าฟิวส์ไม่ใช่ของเดิม แล้วก็ที่ MOSFET มีรอยบัดกรี ที่ MOSFET ตัวนี้นะครับ ที่บริเวณขาเหมือนมันจะมีคล้ายๆมดนะ ซากมดนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องช็อตหรือเปล่านะก็เดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET นะครับ เปลี่ยนฟิวส์แล้วก็วัดสัญญาณที่ MOSFET ทั้งสี่ตัว ถ้าสัญญาณปกติก็ทดสอบ run เครื่องดูนะครับ ว่าจะทำงานได้ปกติหรือเปล่าอ่าครับผมจัดการเปลี่ยน MOSFET ตัวที่ช็อตกับฟิวส์เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ตัวเครื่องยังมีอ่า MOSFET ช็อตอยู่นะฮะ ก็จ่ายไฟเข้าไปเนี่ยนะครับอ่านี่นะฮะหลอดไฟยังติดอยู่ ก็เลยทำการตรวจเช็คเพิ่มเติมนะ ปรากฏว่ามี MOSFET ตัวนี้รั่วด้วยนะอ่ามันมันไม่ไม่ถึงขั้นว่าช็อตแต่ว่ามันรั่วนะครับ มีการรั่วอยู่ แล้วก็ไม่จบเท่านี้นะครับ ทางฝั่ง DC ทางฝั่ง DC ก็ช็อตนะครับ DC converter ก็ช็อตนะ เมื่อจ่ายไฟ DC เข้าไป เห็นไหมฮะ กระแสไหลเลย ผม limit กระแสที่ สาม แอมป์ เห็นไหมครับ เครื่องมีการช็อตกระแสไหลที่ สาม แอมป์ แรงดัน แรงแรงดันไม่ออกนะ แรงดันตกเหลือ ศูนย์จุดสาม โวลต์นะครับ ก็ช็อตเสียหายทั้งทางฝั่ง DC และ AC เลยนะ เดี๋ยวอันนี้ต้องถอดบอร์ดออกมาแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยน MOSFET ตัวนี้อีกหนึ่งตัว แล้วก็เช็คทางฝั่ง DC Converter ด้วยว่ามี MOSFET ช็อตกี่ตัวนะครับ ครับก็ต้องถอดตัวบอร์ดออกมาทำการตรวจเช็คนะ พบว่ามี MOSFET ทางฝั่ง converter ช็อตในตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ทางฝั่ง AC ทางฝั่งอินเวอร์เตอร์เนี่ย ก็เปลี่ยนตัวนี้ไปแล้ว แต่ว่ามีตัวเนี้ยนะครับ เสียหายอยู่อีกหนึ่งตัวก็คือมันรั่วนะ ตอนนี้ถอดออกไปแล้ว ด้านใต้บอร์ดนะครับ ก็มีเศษซากมด อยู่เยอะพอสมควร ก็ คาดว่าสาเหตุที่ ตัวเครื่องช็อตเสียหายน่าจะมาจากมดเข้านะครับ รายละเอียดตรงนี้ลูกค้าไม่ได้แจ้งผมนะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET ในตำแหน่งนี้ทาง converter และก็ทางอินเวอร์เตอร์ นะครับแล้วเดี๋ยวมาลองดูอีกทีหนึ่ง อ่ะครับก็ ตอนนี้จากการเปลี่ยน MOSFET ตัวที่ช็อต ทั้งสองฝั่งนะทางฝั่ง converter และอินเวอร์เตอร์เสร็จเรียบร้อย นะครับแล้วก็จ่ายไฟ AC เข้ามา วัดสัญญาณที่ MOSFET ทางฝั่งอินเวอร์เตอร์ นะครับทั้งสี่ตัว MOSFET ทั้งสี่ตัวสัญญาณปกติ ครับก็เดี๋ยว ทดลอง run เบื้องต้นดูว่าจะสามารถ run ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ทาง converter นะฮะไม่มีการช็อตแล้วนะครับ จ่ายไฟ สี่สิบสอง โวลต์ limit กระแสไว้ที่ สาม แอมป์ อ้าวขออภัย จ่ายไฟแล้วแต่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้หนีบ ไฟเข้าที่ขั้ว เอ๊ะทำไมเปิดไม่ติด โอเคเอาใหม่อีกรอบหนึ่งจ่ายไฟเข้าที่ตัวเครื่องนะครับ สี่สิบสอง โวลต์ limit กระแสไว้ที่ สาม แอมป์เปิดเครื่องนะครับเครื่องติดแล้ว รอดูว่าจะสามารถ run ได้หรือเปล่า ตัวเครื่อง สามารถ run ได้แล้วเดี๋ยวดูกำลังวัตต์ นะครับ limit กระแสไว้ที่ สาม แอมป์ถ้าปกติจะต้องอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อย วัตต์ หนึ่งร้อยหก วัตต์ อยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ แสดงว่าตอนนี้ตัวเครื่อง ทำงานได้ปกติแล้ว เดี๋ยวจัดการประกอบ แล้วเดี๋ยวมา test ที่กำลังวัตต์สูงๆอีกรอบหนึ่ง ครับก็จัดการประกอบเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมา test ที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับ ผมจะใช้กระแสที่ อ่าสิบสี่ แอมป์ สิบสี่ แอมป์ก็ประมาณ สี่ร้อย วัตต์นะครับ ถ้า Grid Tie Inverter ทำงานได้ปกติ ต้องผลิตไฟสูงสุดอยู่ที่ ราวๆสี่ร้อย วัตต์ สี่ร้อย วัตต์หน่อยๆ เดี๋ยวลองดู เริ่มรันแล้วจะดูกำลังวัตต์สูงสุดนะครับ ครับเกินสี่ร้อยวัตต์แล้ว อ่านี่นะครับก็ อยู่ที่ ราวๆสี่ร้อยวัตต์ที่กระแสสิบสี่แอมป์นะครับก็ แสดงว่าตัว Grid Tie Inverter ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ครับ Grid Tie Inverter ตัวนี้นะฮะรุ่นหกร้อยวัตต์ อาการเสีย ก็คือมี อ่า error ไม่รันก็คือ MOSFET ทางฝั่ง Inverter นะทางฝั่ง AC ช็อตนะครับช็อตสองตัวฟิวขาด แล้วก็ อีกอาการหนึ่งก็คือมันเปิดไม่ติดแน่นอน เพราะว่ามันมี MOSFET ทางฝั่งอินเวอร์เตอร์ช็อตด้วย เออขออภัยทางฝั่ง converter ช็อตด้วยนะ converter ก็คือก็คือทางฝั่ง DC อินเวอร์เตอร์ก็คือทางฝั่ง AC นะครับ grid tie ตัวนี้เสียทั้งสองฝั่งเลยนะก็ต้องเปลี่ยน MOSFET MOSFET ทั้งทางฝั่ง DC และ AC นะครับ ตัวเครื่องถึงจะกลับมาทำงานได้ปกตินะตอนนี้ก็จากการซ่อมเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์ตัวเครื่องกลับมาทำงานได้ปกติแล้วนะครับสาเหตุที่เสียที่ช็อตน่าจะมาจากมดเข้านะครับ เพราะว่าภายในตัวเครื่องด้านใต้บอร์ดมีมดค่อนข้างเยอะนะครับ ลูกค้าซ่อมแล้วเอากลับไปใช้งานนะต้องระมัดระวังเรื่องมดด้วย เพราะว่ามีโอกาสที่มดจะเข้าไปทำให้ตัวเครื่องช็อตได้อีกนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เนื้อหาในคลิปหรือว่าการใดขออภัย พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ